วันนี้แม่แต้วจะพาทุกคนมาทำอาหารก็คือแกงคั่วปลากระเบนนะจ๊ะ มาดูกันว่าทำอย่างไรนะจ๊ะ ขั้นต้นเราก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ ใส่กะทิลงในกระทะ ต้องเขย่าเขย่าก่อนนะ วันนี้เราใช้กะทิกล่อง เพื่อความสะดวก ใช้เครื่องแกงที่เราซื้อมาสำเร็จรูปใส่ลงไปจ้า คั่วเครื่องแกงให้หอมนะจ๊ะ เมื่อเครื่องแกงหอมดีแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปนะจ๊ะ วันนี้เราจะแกงถ้วยเดียว ใช้เครื่องแกงไม่เยอะ ใช้กะปิก็ไม่เยอะค่ะ เมื่อเครื่องแกงหอมสุกได้ที่เราก็ใส่ปลากระเบนลงไปจ้ะ คั่วปลากระเบนกับเครื่องแกงให้เข้ากันนะคะ แล้วตั้งรอไว้ให้สุก เมื่อสุกดีแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะจ๊ะทุกคน เราไม่ใส่น้ำตาลเพราะมันจะมีความหวานจากกะทิอยู่แล้ว จากนั้นเราก็เติมกะทิลงไปอีก ให้เพิ่มน้ำขึ้นมานะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปด้วยนะจ๊ะ เมื่อแกงหอมดีปลาสุกแล้ว เราก็ใส่ใบมะกรูดซึ่งเราปลูกเองที่ในสวนของเราสดๆเลยนะจ๊ะ ใบโตๆเลย ใส่เยอะนะคะ แม่แต้วชอบใส่ใบมะกรูดเยอะๆ หอมชื่นใจกินอร่อยนะจ๊ะ สุกหอมได้ที่ก็เสิร์ฟสิคะ ตักเสิร์ฟจ้า ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยนะจ๊ะ อร่อยแท้แน่นอน หรอยจังฮู้ แกงคั่วปลากระเบน ฝีมือแม่แต้วก็เสร็จลงแล้วเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟไปกินกันแบบอร่อยๆได้เลยจ้า ค่อยมาชมกันนะจ๊ะว่าคลิปหน้าแม่แต้วจะแกงอะไร สำหรับวันนี้ก็อร่อยด้วยแกงคั่วปลากระเบนฝีมือแม่แต้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าคลิปหน้าแม่แต้วจะแกงอะไรนะจ๊ะ